สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงพระราหูย้ายกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พระราหูย้ายนะคะ ในช่วงวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ค่ะ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีกันเลยนะคะ ย้ายจากราศีพฤษภไปเข้าสู่ราศีเมษกันค่ะ การย้ายพระราหูครั้งนี้เป็นการย้ายที่มีความสำคัญมากนะคะ ต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีค่ะ จะส่งผลมากส่งผลน้อยขึ้นอยู่ของแต่ละบุคคลต่างกันออกไปนะคะ ทุกๆครั้งที่พระราหูย้ายค่ะ จะเกิดเหตุการณ์ร้ายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทั้งพระราหูฝ่ายดีและพระราหูฝ่ายร้ายค่ะ ถ้ารู้จักพลิกแพลงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดค่ะ รวยแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านฝ่ายดีนะคะ จะส่งผลต่อความเฉลียวฉลาดค่ะ การพลิกแพลงเอาตัวรอดเก่งนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีค่ะ มีเสน่ห์ในการค้าขายค่ะ มีวิธีแก้ไขปัญหากลเม็ดเคล็ดลับใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอๆค่ะ นำสมัยไม่เหมือนใคร จนบางครั้งเกินล้ำสมัยด้วยซ้ำไปนะคะ มองการไกลค่ะ ความคิดมีการวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอๆ ทำธุรกิจต่างๆนะคะ ออนไลน์ด้วยก็ทำได้ดีค่ะ งานที่ทำเป็นทีม งานต่างประเทศ งานทางไกลค่ะ งานการแสดงต่างๆ ดังปังมากๆเลยนะคะ งานสีเทาๆจะโดดเด่นมากๆค่ะ ส่วนพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ก็ให้ระมัดระวังกันสักหน่อยนะคะ จะส่งผลต่อการรุ่มหลงมัวเมาค่ะ ความเชื่อ ความคิดเข้าข้างตัวเอง ขาดสติ ขาดการไตร่ตรองก่อนทำเด่นมากๆนะคะ เวลารักก็รักมาก เวลาชอบก็ชอบมากมายค่ะ หลงก็หลงมากจนเกินไปนะคะ ส่วนมากจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งค่ะ อารมณ์นำทางนะคะ นิสัยก็ออกกวนๆอยู่นะคะ ทำอะไรก็ชอบทำไปไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรอกค่ะ ผิดฟ้าผิดแปลกแหวกแนวไปทั้งนั้นละค่ะ พระราหูจะส่งผลในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่การย้ายพระราหูในครั้งนี้ค่ะ จะส่งผลด้านดีให้คุณทั้ง 12 ราศีมากกว่านะคะ แต่ละราศีก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ พระราหูย้ายค่ะ การย้ายพระราหูในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะให้คุณแก่ชาวสิงห์ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรอยู่ค่ะ การงาน ความดี ความเจริญรุ่งเรือง ความมีชื่อเสียง ความมั่นคงในชีวิตนะคะ การอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ชาวสิงห์จะลุกขึ้นนะคะ เริ่มมีไฟมากขึ้น มีพลังมากขึ้น ไฟลุกโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะ หากหลังจากวันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ หลังจากที่พระราหูย้ายแล้วนะคะ ชาวสิงห์จะยิ่งมีพลังมากขึ้นค่ะ มีความกระปี้กระเป๋า มีความขยันขันแข็งมากขึ้นไปอีกค่ะ มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จนะคะ และมีความเชื่อเต็มเปี่ยมด้วยนะคะ ว่าตัวเองจะสามารถทำได้ด้วยค่ะ ช่วงแห่งความสำเร็จทวีโชคค่ะ และส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ไหนจะมีเกียรติยศเข้ามาด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าการย้ายพระราหูครั้งนี้ ชาวสิงห์มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนนะคะ ที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะ และให้การอุปถัมภ์แก้ไขวิกฤตต่างๆเดิมๆนะคะ ที่ตัวเองนั้นเคยมีอยู่นะคะ พลิกแพลงนะคะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ หรือบางท่านจะได้คู่ครองเข้ามาช่วยกู้ฐานะด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อประมาณ1 ปีครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ชาวสิงห์จะมีความวุ่นวายอยู่กับภาระหน้าที่การงานค่ะ มีความรับผิดชอบของตัวเองพอสมควรนะคะ บางท่านก็อาจจะงานยุ่งค่ะ งานล้นมือ จนแทบจะเงยหน้าไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ส่วนมากนะคะก็เป็นงานหยิบงานย่อยนั่นแหละค่ะ งานที่ไม่ค่อยจะเป็นระบบระเบียบมากสักเท่าไหร่ค่ะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะมีภาระค่ะ หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หนักอกหนักใจแก้ไม่ตกนะคะ แก้ไขไม่ได้ทันท่วงทีนะคะ ไม่ทันอกทันใจอยู่นะคะ คนใกล้ตัวก็พอจะช่วยอะไรไม่ได้เยอะค่ะ ไม่สามารถที่จะไว้วางใจเลยซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นนะคะก็มักจะนำความเดือดร้อนนำความทุกข์กายทุกข์ใจเข้ามาให้คุณอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ การคุยงานการดีลงานอะไรต่างๆ หรือการเจรจาก็เต็มไปด้วยความยากลำบากค่ะ ถ้าไม่ล้มเหลวก็มักจะตกเป็นรองเขาเสมอๆทุกครั้งนะคะ หลายๆท่านจะได้ทำงานภายใต้แรงกดดันค่ะ ถูกบีบบังคับให้มีทางเลือกได้น้อยลงค่ะ มีความยากลำบากนะคะ มีคนเข้ามาก้าวก่ายหน้าที่การงานของคุณด้วยนะคะทำให้การงานของคุณนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาค่ะ บางท่านก็อาจจะมีภาระทางครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีบางเรื่องที่หนักอกหนักใจกับลูกหลานบริวารค่ะ คนภายใต้การปกครองนั่นแหละค่ะ มีความวุ่นวายไม่สามัคคีกันอยู่ในนั้นอยู่นะคะ หรืออาจจะได้สร้างบ้านสร้างเรือนนะคะ ในช่วงนี้ก็ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่พร้อมมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้างขึ้นไปนะคะ จะได้สำเร็จนะคะ แม้แต่เรื่องของงานเองก็มีความยากลำบากค่ะ และก็ท้อแท้นะคะ แต่ปกติแล้วค่ะ ชาวสิงห์เป็นหนึ่งในราศีที่เป็นนักสู้กับงานได้ดีเลยนะคะ หนักเอาเบาสู้ค่ะ ต้องยกให้เธอเลยล่ะค่ะ ยกนิ้วโป้งให้กดไลค์ให้เลยนะคะ แต่หากมีคนเข้ามายุ่งค่ะ เข้ามาก่อกวนสร้างความวุ่นวาย สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นภายในใจนี้แล้วก็มีความท้อถอย ไม่อยากจะทำต่อแล้วล่ะค่ะ ก็เอาเถอะค่ะ นั่นก็คือช่วงที่ผ่านมา1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ยากลำบากจริงๆนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไป1 ปีครึ่งตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ พระราหูโยกย้าย สิ่งแรกที่จะเริ่มเห็นชัดเจนนะคะ ก็คือเรื่องของงานค่ะ ภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบต่างๆค่ะ จะเป็นอะไรก็ตามที่ชาวสิงห์นั้นดูแลรับผิดชอบอยู่ค่ะ ก็จะมีการปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ไม่เกิดความวุ่นวายแล้วค่ะ เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะคะ พระราหูจะส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จอีกต่างหากนะคะ การงานและภาระหน้าที่ต่างๆ จะมีความสำเร็จได้แบบง่ายๆ จับอะไรทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะสำเร็จได้โดยง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อ การค้าขาย หรือการเจรจางานใดๆก็ตามค่ะ ล้วนแต่จะเต็มไปด้วยความสำเร็จนะคะ สมหวังดั่งใจที่คิดเอาไว้ค่ะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ อยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานได้สมหวังดั่งใจตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะจะได้งานที่ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ ส่วนใครที่คาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีโอกาสแล้วนะคะ และจะได้ขยับพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยค่ะ แม้แต่งานค้าขายค่ะ งานเก็งกำไรนะคะ หรือการแลกเปลี่ยนใดๆก็ตามค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นต่อค่ะ มีกำไรเพิ่มขึ้นมานะคะ และที่สำคัญค่ะ พระราหูท่านก็เข้ามากระตุ้นให้มีชื่อเสียงค่ะ มีบารมี มีเครดิตทางสังคมอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากกับชาวสิงห์อยู่แล้วพอสมควรนะคะ จากช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับใครค่ะ ไม่มีคนรู้จักหรอกค่ะในช่วงที่ผ่านมา แต่ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้คนรู้จักมากขึ้นนะคะ จากนี้ต่อไปจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีเครดิต มีบารมีค่ะ แน่นอนล่ะค่ะ มีการปรับตัวดีขึ้นอย่างที่ได้บอกมา แต่ว่าก่อนที่จะปรับตัวได้ ก็ต้องมีความผันผวนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ จะบอกว่าชาวสิงห์อาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงที่พักที่อาศัยด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการงานค่ะ มีคนให้การเคารพนับถือมากขึ้นนะคะ และสามารถที่จะทำงานใหญ่นะคะ หรือว่างานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานส่วนรวมค่ะ งานกับคนหมู่มากๆได้ด้วยดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีงานสังคมในโลกออนไลน์สื่อโซเชียลค่ะ มีโอกาสที่จะได้ดังแบบพลุแตกขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ หรือใครที่ตั้งใจจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปทำงานไปเรียนหรืออะไรก็ตามค่ะ มีโอกาสที่จะได้ไปสูงมากๆนะคะ หรือถ้าหากไม่ได้ไปหรือไม่ได้ทำอะไรคู่ครองคุณหรือแฟนคุณนะคะ จะได้รับผลประโยชน์นั้นไปแทนนะคะ ความโชคดีของคุณจะให้คู่ครองคุณ หรือความโชคดีของคู่ครองคุณ จะนำมาหาคุณเช่นกันนะคะ คู่ครองจะนำพาโชคลาภนำพาโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณ ดังนั้นหากก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่มีคู่ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆภายในบ้านในครอบครัวค่ะ แม้แต่ความวุ่นวายความผันผวนเหล่านั้นจะลดน้อยลงนะคะปลงตกค่ะปล่อยวางได้แล้วนะคะเบียดเบียนกันน้อยลงค่ะและในขณะเดียวกันนะคะคู่เขาจะเป็นผู้นำได้ดีขึ้นค่ะ มาสนับสนุนช่วยเหลือคุณได้ดี สามารถที่จะนำพาตัวคุณและครอบครัวไปสู่ความเจริญความสำเร็จในอนาคตได้ดีนะคะ คู่ครองจะนำพาโอกาสดีๆนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวนะคะ และจะเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะลองสังเกตดูนะคะส่วนด้านคนโสดนะคะก็บอกว่าควรจะอาบน้ำนะคะปะแป้งแต่งตัวรอไว้เลยค่ะได้คู่แน่ๆนะคะภายในช่วง1ปีครึ่งนี้ละค่ะต่อจากนี้ไปนะคะจะมีคนเข้ามากระซ้อกระแซะนะคะ และจะมาพร้อมกันหลายๆคนด้วยค่ะ ระวังนะคะรถไฟจะชนกันนะคะที่สำคัญเขาจะเข้ามาพร้อมๆกับโอกาสดีๆก็เรียกได้ว่า ให้ด้วยความเสน่หาอีกด้วยค่ะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะแม้แต่คู่ไหนที่คบหาดูใจกันมานานๆนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบ ไม่ยกระดับไม่ยกสถานะสักทีนะคะจะมีความก้าวหน้าแล้วนะคะได้ปรับสถานะยกระดับแล้วค่ะปิดจ็อบได้แล้วนะคะจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจจากคนที่รู้ใจกลายเป็นแฟนค่ะจากแฟนก็อาจจะได้แต่งงานกลายเป็นคู่ชีวิตได้เช่นกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะพระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำละค่ะจุดที่ต้องระมัดระวังก็ยังคงมีอยู่เช่นกันนะคะ อย่างเช่นความเครียดค่ะความวิตกกังวลอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะผู้สูงอายุภายในบ้านก็ได้นะคะโดยเฉพาะที่เป็นฝ่ายผู้หญิงนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะ ระมัดระวังความคิดมากความวิตกกังวล ที่เกินกว่าเหตุค่ะ กับเรื่องของลูกหลานบริวารและที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการงานด้วยนะคะ แม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเองก็ตามค่ะระมัดระวังนิดนึงนะคะคือจะบอกว่าชาวสิงห์ก็ชอบจริงจังกับชีวิตมากจนเกินไปค่ะ กับทุกๆเรื่องเลยนะคะแม้แต่เรื่องของครอบครัวก็ด้วยนะคะอาจจะทำให้ชาวสิงห์นั้นเกิดความเครียดวิตกกังวลนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางอย่างที่ต้องเสียไปก็ปล่อยมันไปค่ะอย่าไปเสียดายเลยนะคะ คนเรานั้นนะคะไม่สามารถรักษาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้หมดหรอกค่ะ สิ่งดีๆจะรอคุณอยู่ในอนาคตอยู่แล้วนะคะให้มุ่งหน้าเดินต่อไปค่ะอย่าหันหลังกลับไปหาปัญหาเก่าๆอีกนะคะ ทั้งความใจดีความใจอ่อนขี้สงสารก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปห่วงคนอื่นเลยนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ หากมีเรื่องอะไรที่ตัดสินใจยากลำบาก ให้คนข้างๆเขาออกหน้าแทนนะคะ โดยเฉพาะคนในบ้านคู่ครองนะคะ คนรอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ เขาก็เป็นกำแพงให้กับคุณได้ดีอยู่นะคะ อีกอย่างนะคะที่ต้องให้ระมัดระวังค่ะ จะเกิดความวุ่นวายมีปากเสียงถกเถียงกันกับคู่ครองก็ได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการหึงหวงเรื่องงอนๆง้อๆกันนี่แหละค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็อย่าให้มีประเด็นเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในชีวิตก็เป็นพอค่ะ แค่นี้น่าจะไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรแล้วล่ะค่ะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ชาวสิงห์คะก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าพระราหูย้ายครั้งนี้ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ทั้งนั้นล่ะค่ะ งานใหม่เงินใหม่อะไรก็ตามที่เคยทำก็จะได้ทำค่ะ อีกอย่างนะคะที่ต้องให้ระมัดระวังค่ะ จะเกิดความวุ่นวายมีปากเสียงถกเถียงกันกับคู่ครองก็ได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการหึงหวงเรื่องงอนๆง้อๆกันนี่แหละค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็อย่าให้มีประเด็นเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในชีวิตก็เป็นพอค่ะ แค่นี้น่าจะไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรแล้วล่ะค่ะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ชาวสิงห์คะก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าพระราหูย้ายครั้งนี้ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ทั้งนั้นล่ะค่ะ งานใหม่เงินใหม่อะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีโปรเจกต์ มีความคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ได้ทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ ชาวสิงห์จะมีพลังมาก มีบารมี มีเครดิต ผู้คนเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะคะ การงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมากขึ้นค่ะ เหนื่อยน้อยลงนะคะ ถ้าเทียบกับช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ รากฐานนะคะ สินทรัพย์มีความมั่นคงขึ้นค่ะ คนโสดจะได้คู่แล้วนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็จะนำพาโชคลาภ นำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ นำพาเครดิต นำพาชื่อเสียงนะคะ นำพาความสำเร็จเข้ามาสู่คุณเป็นอย่างดีนะคะ พยายามรักษาศีลห้าเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันค่ะ อย่าให้มีเรื่องของมือที่3เข้ามาก็เป็นพอค่ะ น่าจะประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ พระราหูย้ายครั้งนี้ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีนะคะ ในวันที่ 30 มีนาคม 65 ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ของพระราหูย้ายนะคะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนมีนาคมใน EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง แล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมปิดแมสนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะคะ อยู่ห่างๆกันนิดนึงจะปลอดภัยนะคะ เป็นห่วงมากๆเลยล่ะค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน